ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับสำหรับผลผลิตจากรั้วลามาเซีย เพราะถึงแม้บาซ่าครับจะมีปัญหาเรื่องการเงิน ไม่สามารถซื้อนักเตะได้ตามต้องการ แต่กันนั้นครับมักจะมีดาวรุ่งเนี่ยที่ถูกผลักดันขึ้นมาอยู่เสมอ และก็กลายเป็นคนสำคัญของทีมครับที่จะขาดไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้ครับบาซ่าเนี่ยเพิ่งจะผิดหวังนะครับจากการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับด้วยการแพ้คาบ้านต่อปารีสเนี่ยหนึ่งประตูต่อสี่แต่อนาคตนะครับบอกเลยว่านักเตะดาวรุ่งหลายๆคนในทีมเนี่ยพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเดอะแบกเพื่อพาทีมเนี่ยกลับไปสู่ความสำเร็จอีกหนึ่งครั้ง ฉะนั้นวันนี้ครับผมจะพาไปดู ห้า ดาวรุ่งนรกแตกนะครับที่รอขึ้นมาแบกบาซ่าและพวกเขาเหล่านี้ครับจะกลายเป็นคนสำคัญของทีมในอนาคตคนแรกครับมาร์กิอูครับซีซั่นนี้ครับมีตัวละครใหม่แจ้งเกิดอีกหนึ่งคนนะครับจากศูนย์เพาะมนุษย์กลายพันธุ์อย่างลามาเซีย นั่นคือไอ้หนูอย่างมาร์กิอูครับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ลงสนามชุดใหญ่นะครับและก็ซัดให้กับบาซ่านะครับเฉือนเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ โดยมาร์กิอูเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสาม วินาทีเท่านั้นนะครับที่เขาเนี่ยถูกส่งลงสนามมาร์กิอูครับเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับถึงแม้ว่าอายุจะยังน้อยนะครับแต่กีอูเนี่ยมีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ก้าวขึ้นเป็นตัวหลักเต็มตัวนะครับได้ลงเล่นให้กับชุดใหญ่เนี่ยไปเพียงแค่ สาม นัด แต่ว่าอีวานกาลาสโกนะครับอดีตโค้ชของบาซ่าชุดเยาวชนนะครับบอกว่านี่มันคือกองหน้าครับที่เป็นคลาสสิกเบอร์เก้าอย่างแท้จริง มีลักษณะทางกายภาพนะครับที่แข็งแกร่งมีความเร็ว แล้วก็มีทักษะที่ดีมากๆครับด้วยความที่บาซ่าครับมีหัวหอกระดับโลกอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ากันนั้นครับอายุการใช้งานของเลวานเนี่ยอาจจะมีไม่นานมากนัก ดังนั้นครับมาร์กิอูครับเป็นอีกหนึ่งผลผลิตเลยครับที่น่าสนใจครับกับอนาคตที่เขาเนี่ยจะขึ้นมาแบกบาซ่าได้เช่นเดียวกัน คนที่สองครับเฟมินโลเปสครับกำลังเป็นอีกหนึ่งคนเลยครับที่เป็นลูกหม้อจากรั้วลามาเซียนะครับได้รับโอกาสเดินตามรอยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ของบาซ่าในซีซั่นนี้ครับและเขาครับกลายเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญของทีมในยุคชาบีเอนเดสอีกทั้งเนี่ยยังเป็นผู้เล่นนะครับที่สามารถยืนได้หลายตำแหน่งอีกด้วยเฟมินโลเปสนะครับตำแหน่งถนัดเลยเนี่ยคือริมเส้นนะครับแต่ชาบีเนี่ยมักจะจับไปยืนเป็นมิดฟิลด์เบอร์แปดแล้วก็เหลื่อมๆครับไปเล่นแบบเพลย์เมคเกอร์ได้ด้วยซ้ำโดยเขาเนี่ยเคยบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นตรงพื้นที่ระหว่างลายได้ด้วยครับซีซั่นแรกกับบาซ่าชุดใหญ่นะครับผลงานของทางโลเปสเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับสามสิบสองเกมแรกนะครับทุกรายการเนี่ยเขายิงไป หก ประตูทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์เรียกว่าผลงานช่วงปรีซีซั่นเนี่ยมันสามารถมัดใจชาบีได้สำเร็จ ถึงแม้บาซ่าครับจะมีเรื่องปัญหาการเงินนะครับแต่การมีเฟอร์มินโลเปสเนี่ยมันช่วยเบาใจบาซ่าได้เยอะจริงๆคนที่สามต่อมาเลยครับกาบี้ครับโอ้โหกาบี้นี่มันคือไอ้หนูมหัศจรรย์ครับผู้เป็นดั่งเพชรเม็ดงามของชาวคัมนู ผู้ถูกขนานนามว่าให้เป็น new ชาบีเอนเดสแห่งบาร์เซโลนาเลยครับเพราะว่ากาบี้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีสไตล์โดดเด่นเรื่องของการครอบครองบอลการผ่านบอลอันชาญฉลาดครับเอาตัวรอดเก่งไม่โดน pressing มีข้อเท้าเนี่ยที่สามารถโชว์เทคนิคหลอกล่อคู่แข่งได้มากมายแอสซิสต์หลายดอกก็มาจากเจ้าหนูรายนี้ครับกาบี้ครับเติบโต แล้วก็ถูกดันสู่ชุดใหญ่ของบาร์เซโลนานะครับในยุคของโรนัลด์คูมันจนกลายเป็น key man สำคัญนะครับพาเจ้าบุญทุ่มนะครับทวงคืนบัลลังก์แชมป์ลาลิกาสเปนได้สำเร็จนะครับในยุคของชาบีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมกาบี้เนี่ยถึงได้เป็นตัวหลักของทั้งสโมสรและกับทีมชาติสเปนด้วยในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นน่าเสียดายครับที่กาบี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดต้องปิดเทอมยาวทั้งซีซั่นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการขาดกาบี้เนี่ยมันส่งผลกระทบหนักมากโดยเฉพาะกับบาร์เซโลนานะครับทำให้ผลงานของบาร์ซ่าหลายๆเกมเนี่ยไม่เป็นดั่งใจจึงทำให้เห็นเลยครับว่ากาบี้เนี่ยสำคัญกับทีมมากเพียงใดเพราะการขาดกาบี้ครับมันก็เหมือนการขาดความอันตรายในแผงมิดฟิลด์ไปด้วยแต่จริงๆแล้วครับด้วยความที่กาบี้ยังหนุ่มยังแน่นครับเชื่อว่าเขาเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งและพร้อมจะมาแบกทีมบาร์ซ่าได้อย่างแน่นอนครับคนต่อมาคนที่สี่เลยครับเปาคูบาซี่ครับโอ้โหสิบเจ็ดปีของผมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ม ห้าครับเตะบอลใต้ตึกกับเพื่อนร่วมทีมอยู่เลยแต่กับเปาคูบาซี่ครับปราการหลังของบาร์เซโลนาครับณตอนนี้เนี่ยมีแววขึ้นไปเป็นกองหลังระดับ world class แล้วในวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเพราะว่าผลงานเนี่ยมันโดดเด่นเหลือเกินครับโดยเฉพาะการตามประกบคิเลียนเอ็มบัปเป้และเป็นส่วนสำคัญนะครับช่วยให้บาร์ซ่าเนี่ยเอาชนะปารีสไปได้สามต่อสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเกมแรกนะครับแม้ว่าจะต้องแพ้ในเกมที่สองก็ตามในรายของคูบาซี่นะครับเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการเงินไหนจะมีนักเตะบาดเจ็บอีกครับดังนั้นชาบีเอนเดสครับจึงให้โอกาสครั้งสำคัญกับเปาคูบาซี่และเขาเนี่ยก็ตอบแทนมันได้อย่างยอดเยี่ยมครับเปาคูบาซี่ครับขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับของบาร์ซ่าเนี่ยตั้งแต่ สิบหก ขวบเขาฉายแววนะครับความเป็นแนวรับสมัยใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลบิวอัพจากแดนหลังการอ่านเกมที่เฉียบขาดรวมถึงความไวครับและความแข็งแกร่งในคนคนเดียวกันทำให้สาวกบาร์ซ่านะครับต่างนึกถึงครับความผสมผสานการลงตัวระหว่างกาเลสโปโยและเคลาดปิเก้เลยด้วยซ้ำเปาคูบาซี่นะครับเคยสร้างสถิติเอาไว้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ถึงรอบแปดทีมเกมแรกนะครับนั่นคือไม่มีนักเตะคนไหนครับที่สามารถเลี้ยงผ่านเขาไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นกองหน้าระดับโลกใครๆก็ตามครับเรียกว่าฟอร์มแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าระยะยาวครับเปาคูบาซี่จะเป็นกองหลังตัวหลักของบาซ่าได้อย่างยาวๆครับส่วนคนสุดท้ายครับคนที่ห้าลามินยามาลครับลามินยามาลอ่ะนี่คือเด็กเทพแห่งบาซ่าครับที่เป็นอนาคตของทีมชาติสเปนและของเจ้าบนทุ่มด้วยครับที่ก้าวขึ้นมาครับเล่นบนเวทีลาลิก้าสเปนเนี่ยในวัยเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นปัจจุบันครับลามินยามาลเนี่ยคือกำลังสำคัญของบาซ่าครับของยุคชาบีเอนเดสเลยโดยณตอนนี้นะครับลามินยามาลเนี่ยลงเล่นแตะหลักสามสิบนัดไปแล้วในศึกลาลิก้าสเปนซีซั่นนี้ครับด้วยศักยภาพครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคความเร็วกล้าลากกล้าเลื้อยแบบไม่กลัวใครหน้าไหนในอนาคตครับแค่ปรับปรุงเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยบอกเลยว่าปังกว่านี้อีกเยอะณตอนนี้ครับลามินยามาลครับอายุเพียงแค่สิบหกขวบครับแต่ว่าประสบการณ์บนผืนฟลอร์หญ้าเนี่ยมันเกินตัวไปแล้วโดยล่าสุดนะครับ ซี ไอ เอส นะครับสถาบันวิจัยครับที่เก็บรวบรวมสถิติข้อมูลลูกหนังนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าลามินยามาลครับณตอนนี้เนี่ยเขามีมูลค่าค่าตัวสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับกับนักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาครับโดยมีการตีมูลค่าของลามินยามาลนะครับอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรครับถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยราคาไม่สูงขนาดนี้แน่นอนครับโอ้โหว่าแล้วครับไอ้ห้าดาวรุ่งนรกแตกที่ว่านี้ครับผมเนี่ยแหละครับจะมีโอกาสได้ไปเห็นพวกเขากับตาครับตัวเป็นๆที่บาซ่านู่นเลยครับเพราะว่า TikTok นะครับได้จับมือขอบสนามนะครับเตรียมจะบุกถึงสนามซ้อมและก็ได้ชมการแข่งขันของบาซ่านะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ครับใครที่อยากเห็นอะไรแบบ Exclusive นะครับรอติดตามทุกช่องทางของขอบสนามไว้ได้เลยนะครับและนี่คือห้านักเตะดาวรุ่งนรกแตกนะครับที่พร้อมจะมาแบกบาซ่าในอนาคตครับเราดูกันว่าผมจะได้เจอใครบ้างในห้าคนนี้นะครับส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ